จะไหล จะได้รับความสบายวิญญาณ ที่ในเมืองฟ้าวิมานเป็นดี จะไปเข้าเฝ้า
ชายคนหนึ่ง มาหาพระเยซูแล้วบอกพระเยซู พระองค์ช่วยบอกให้พี่ชายแบ่งมรดกให้หน่อยสิ พระเยซูไม่ได้ตอบคำถามตรงนี้ และพระเยซูก็ไม่ได้ไปจัดการเรื่องมรดกตรงนั้นเพราะอะไรครับก็เพราะว่าในขนบธรรมเนียมของคนยิว นะครับถ้าว่าครอบครัวเขามีหลายคนลูกคนโต จะได้ส่วนแบ่งของมรดกทรัพย์สินที่บิดาทิ้งไว้2 ใน 3ของทรัพย์สินที่มี นะ แล้วอีก1 ใน 3ส่วนที่เหลือก็คือแบ่งให้ลูกคนอื่นๆนะครับผมไม่ทราบว่า พระคัมภีร์บัญญัติไว้อย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่าพระคัมภีร์ถือว่าลูกชายคนโตเป็นก็พอดีว่าเป็นผู้ที่เกิดมาเพื่อจะร่วม นะ รับภาระต่างๆกับบิดาถ้าบิดายากจนเขาก็เหน็ดเหนื่อยถ้าบิดานะครับร่ำรวยเขาก็ควรจะได้ประโยชน์ พระเยซูก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่แบ่งทรัพย์สมบัติแต่ตรงกันข้าม พระเยซูกลับยกตัวอย่างให้ฟังว่า ชีวิตของคนเหล่านั้น ไม่ได้อยู่ในการที่มีทรัพย์สินหรือมีอะไรที่มากมายอย่างที่เราคิดว่าควรจะมีนะพระเยซูพูดไว้อย่างนี้ครับบทที่12ข้อที่35ข้อ 15บอกว่าแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า จงระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่างเพราะว่าชีวิตของคน ไม่ได้อยู่ในการที่มีของฟุ่มเฟือย คือหมายความว่า ชีวิตคน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในการที่มีทรัพย์สินหรือมีสิ่งของฟุ่มเฟือย พระเยซูก็เลยยกตัวอย่างเรื่องเศรษฐีคนหนึ่ง ที่เรา พระเยซู เรียกว่าเป็นเศรษฐีโง่นะก็คือว่าเศรษฐีคนนี้ มี ทุกอย่างมากมาย ปีนั้นเขาเก็บอะไรทุกอย่างอุดมสมบูรณ์หมด เขาก็เลยคิดว่าโหนี่จะทำไงเนี่ยทรัพย์สินที่มีอยู่เนี่ยมันมากมาย ไม่มีที่เก็บจะทำยังไงดี คิดไปคิดมาก็เอางี้แล้วกัน รื้อยุ้งฉางแล้วสร้างให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็จะเก็บทุกอย่างไว้ในยุ้งฉางให้หมดเลย แล้วก็บอกกับใจตัวเองว่าโอ้เรามีของเยอะแยะเลย กินใช้ทุกอย่างอยู่ให้พอใจเลย แล้วพระเยซูบอกโอ้คนโง่ คืนนี้ชีวิตของเจ้าจะต้องออกไปจากเจ้าและสิ่งที่เจ้าเก็บสะสมไว้จะเอาไว้ให้ใคร นี่คือความคิดที่พระเยซูบอกคือคนเนี้ย แม้จะมีอะไรมากมายแต่ว่าวันตายมาถึง ท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์ ผ่าน ความเป็นความตาย มากเท่ากับผมนะครับผมขออนุญาตยกให้ฟัง เมื่อตอนอายุผม10 ขวบ ตอนนั้นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ออกไปซื้อไข่ไก่เพราะบ้านเราขายกาแฟ น้ำท่วมถนน จักรยานขี่ผ่านไปโดนน้ำซัดล้มตัวผมลอยไหลไปเลย แล้วผมพยายามจะว่ายน้ำกลับว่ายไม่ไหว น้ำแรง พอดีว่ามีคนขี่สำล้อคนหนึ่งนะผมยัง ต้องนึกขอบคุณเขาจอดสำล้อแล้วกระโดดลงไปแล้วว่ายน้ำแล้วดึงผมกลับมา นั่นเป็นหนหนึ่งที่ผมรอดชีวิต ตอนนั้น10 ขวบ ต่อมาอายุ19เดินทางไปต่างจังหวัดกับเพื่อน6 คน ไปถึงวังน้อยรถที่ผมนั่ง ถูกรถม้าด่วนของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ชน ไป6ตาย4ผมไม่ตายเพราะว่าก็สาหัสนะครับ เย็บหน้านี่เย็บเป็นแผลยาวแล้วว่า ต้องผ่าตัดเอาไตออกไปข้างหนึ่ง ผมจำได้วันนั้นเช้าวันนั้นก่อนเดินทาง เราคุยกันว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะทำอะไรบ้างเมื่อกลับมา ปรากฏว่า เย็นวันนั้น คนที่บอกเราจะทำอะไร ตายไป4 คน
อืม
เป็นว่าไม่พบเขา ไม่มีโอกาสแม้แต่จะลาเขาด้วย2นะ เมื่อตอนอายุ63 10 ปีที่แล้ว กำลังยืนกดเงินที่ธนาคารมีปืนมาจี้ที่หัว
อืม
กดเงินมา ผมก็พยายามดูว่าปืนจริงหรือปืนปลอมกะจะสู้ แต่เมื่อไม่เห็นก็ไม่กล้าทำอะไร ทีนี้เขารำคาญที่ผมไม่กด เขาก็เลยกด ทีนี้มันโล่งนะฮะเขาธนาคารให้กดได้ 25,000 มันกด 30,000
อืม
เงินก็เลยไม่ออก พอดีมีคนมาเห็น เขาเดินเข้าธนาคารเขาเห็นนี่ไงคนที่ทำไมยืนติดผมก็เลยตะโกนแล้วเลยคุณทำอะไร ผมตอบลั่นเลยนะผมบอกว่าเขามันเจ้ง มันจี้ผม ไม่ทราบทำไมเขาตกใจมากเขาวิ่งออกจากธนาคารไปเลย นะ ก็เลยผมก็เลยไม่ได้เสียเงินนะผมก็ เอาบัตร ATM เก็บใส่กระเป๋าแล้วเดินออกมาหน้าธนาคารคนที่เขา ตะโกนถามว่าคุณทำอะไรเขา เขารอผมอยู่เขาพาผมไปแจ้งความ เป็นอีกคนที่ช่วยผม แจ้งความเสร็จพรุ่งนี้ตำรวจมาเดินแถวนั้น ไปเจอทะเบียนผมต้องไปเป็นพยานที่ศาลว่าเขาจี้ผม และผมเองก็ขอศาลว่ากรุณา อย่าเอาโทษหนักเลยครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อะไรกับผมแล้วก็ผมคิดว่าเขาเป็นมือใหม่คงจะยังไม่เคยทำอะไรนะครับก็ ครับผมไม่ทราบว่าโทษเขาเป็นยังไงแต่ว่าก็ได้ยินแต่เล่าว่าพี่ชายของเขา เดินมายกมือไหว้แล้วก็บอกพี่ขอบคุณนะครับที่ไม่เอาเรื่อง นะ ก็ผ่านไป พออายุ64กำลังขับรถอยู่หัวใจเต้น แรงนะเจ็บมากเลยจนผมรู้สึกว่าแย่แล้ว นะ แล้วคิดว่า คงแย่จริงๆนะ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งเจ็บจน เดินแทบไม่ได้ นะครับแต่ว่า ก็โดยที่ผมเนี่ย กำลังไปเทศนาแล้วก็ผมก็เลยอธิษฐานพระเจ้าขอช่วยให้ผมผ่านวันนี้ด้วย ก็ผ่านวันนั้นฮะวันนั้นนอกจากหายเจ็บแล้วยังเทศนาได้อีก2 รอบ วันรุ่งขึ้น น้องที่เขาไปกับผมก็รู้ว่าผมไม่สบายเขาขับรถกลับให้ผมแล้วอีกวันหนึ่งผมไปโรงพยาบาล นัดหมอไว้ ยังไม่ทันเจอหมอเลยเจ็บจนผม คิดว่าคงแย่แล้วก็เลย บอกกับพยาบาลที่เคาน์เตอร์ว่าช่วยผมด้วยไม่ไหว นะหมอก็มาตรวจนะครับแล้วก็ ดูแลให้ผมเลยว่าเส้นเลือดในหัวใจตีบไป3 เส้น เส้นที่รุนแรงก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ หลังจากวันนั้นรุ่งขึ้นผมบอลลูนหัวใจ นี่ผ่านมา9 ปีแล้วนะฮะ พี่น้องผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้แล้วฟังก็คิดว่าหรือจะบอกว่าผมนี่เป็นคนหนังเหนียวนะ แต่ผมมีคำเตือนที่บอกกับใจผมทุกวันว่า วันนี้ อาจจะเป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้ผมอาจจะไม่มีชีวิต เพราะว่า เคยผ่านเหตุการณ์ที่รู้แล้วว่า ความเป็นความตายเป็นเรื่องวินาทีหนึ่งของชีวิต อาจจะตายวินาทีไหนก็ได้ และนี่เป็นเรื่องที่ผมอยากจะให้เราทั้งหลายคิดและเตือนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีชีวิตอยู่อะไรคือสิ่งดีที่สุด นะ ผมก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนว่าอันแรกเลย ให้เราทำหน้าที่ ที่ดีของครอบครัว เป็นสามีที่ดีเป็นภรร